เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงเพาะชำนะครับซึ่งวันนี้คุณต๊อฟฟี่จะให้ผมเนี่ยเพาะกัญชาเลย
ได้ครับ
เพาะพันธุ์กัญชาเนี่ยสายพันธุ์อะไร
สายพันธุ์หางกระรอกภูพานครับผม
อ่ะเริ่มต้นก็คือ
นะครับก่อนเริ่มต้นเลยก็เราจะให้พี่สมจิตตักดินเพาะปลูกที่เราผสมแล้วนะครับเป็นดินผสมนะครับอ่าก็ให้เต็มถุงเลยประมาณนี้เลยก็ได้ครับ
ครับ อืม ครับ ครับ ดินนี่ผสมเรียบร้อย
ใช่ครับผสมเรียบร้อยนะครับ
นะครับ แล้วก็วิธีการปลูกว่าจะปลูกยังไงผมถามเลยว่ามันเลี้ยงยากไหมกัญชา
อ่ากัญชามันก็ไม่ยากไม่ง่าย
ต้องดูแลยากไหม เออเหรอ
นะครับสำหรับสำหรับผมนะครับเราจากที่ผมทำมาเนี่ยมันก็ไม่ยากไม่ง่ายแต่ว่าพอเราเข้าใจกับมันแล้วเนี่ย
ครับ อืม
เราก็จะรู้มันก็เหมือนพืชตัวหนึ่งที่เราต้อง
อ่ะน้ำมา ดินเนี่ยมีผสมอะไรบ้างครับพี่
อ่าดินในส่วนผสมของเราก็จะมีดินทั่วไปนะครับแล้วก็ดินมีแกบขาว
ครับ อืม
แกบดำแล้วก็ปุ๋ยคอก
อือฮึ
นะครับแล้วก็มีการใช้กากน้ำตาลมาหมักแล้วก็ผสมคลุก ไว้ก่อนแล้วค่อยมาใช้นะครับเราต้องหมักต้องอะไรก่อนนะครับ
อืม อ่ะอันนี้ถือว่าพร้อมหรือยัง
อ่าตัวนี้ถือว่าพร้อมแล้วนะครับตัวนี้เรียกว่าเป็นดินที่พร้อมหย่อนเมล็ดนะครับทีนี้เราจะสอนวิธีอ่าเวลาเราได้เมล็ดมาแล้วเนี่ยเราต้องเอาเมล็ดเนี่ยไปแช่น้ำก่อน
อ่ะ ครับ อืม ครับ
นะแช่น้ำแล้วก็เอามาบ่มเขาเรียกว่ามาเพาะให้มันแตกเหมือนถั่วงอกนะครับอ่าให้มันเหมือนถั่วงอกอยู่ข้างใน
อ๋อ วิธีการมัน
อ่า
มันมันมันไม่ธรรมดานะเอ้ยเหมือนถั่วงอกเลยท่านผู้ชม
เนี่ยเห็นไหมครับอ่าอ่าอ่าครับ
ดูดิดูดิเหมือนเลย อ่า
นะครับ อ่าเราเราต้องแช่ไว้ประมาณ สองถึงสาม วัน
ครับ
นะครับให้เป็นเหมือนถั่วงอกตรงนี้ก่อนนะครับหลังจากถั่วงอกเสร็จปุ๊บอ่าเดี๋ยวผมได้บอกให้พี่สมจิตเลยนะครับ
อ่า ครับ
ก็พี่สมจิตก็หยิบขึ้นมานะครับหนึ่งเมล็ดอ่านะครับผมแล้วก็เอามาหย่อนลงตรง
ใช่นะ นี่ หย่อนเลยเหรอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำรู้ตรงนี้ก่อนอ่าแล้วก็ใส่ลงไปเลยเอาเอาถั่วงอกลงข้างล่างครับ
หย่อนลงไป เอาเหรอ
อ่าใช่ครับเอาหย่อนลงข้างล่าง
อ๋อ
ใช่ครับผม
เอาอย่างนี้สีขาวอย่างนี้
ใช่ครับ อ่าสีขาวลง
ทิ่มลงไป
ที่ลงไปครับผม
อ่า
แล้วก็ค่อยๆ ไว้อย่างนี้แล้วก็รดน้ำมันแค่นั้นเอง
รดน้ำบ่อยไหม
รดน้ำช่วงแรกๆก็ประมาณ วันละหนึ่งครั้ง
ครับ
ช่วงเช้า
อือฮึ
นะครับ
แล้วโรงเรือนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบแบบลำไรอย่างนี้ป่ะ
อ่าใช่ครับลำไรคือเราไม่ให้มันร้อนมาก
ครับ
ถ้าร้อนมากอาจทำให้ต้นอายุของมันเนี่ยมันจะแห้งหรือร้อนแล้วก็ช็อกตาย
ครับ
นะครับ
หลังจากปลูกไว้แล้วรดน้ำวันละหนึ่งครั้ง
ใช่ครับ
รออีกนานไหม ถึงจะ
อ่าก็ประมาณ สามถึงเจ็ดวันแล้วก็สิบห้าวันที่จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ
ครับ อันนี้กี่วัน
อ่าตอนนี้ประมาณเจ็ดวัน
อาทิตย์หนึ่ง
อ่าประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ
หลังจากหนึ่งสัปดาห์แล้วต้องทำไงต่อ
อ่าหนึ่งสัปดาห์ก็รอให้ต้นมันโตอีกชั้นหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อย
ครับ
เอาไปลงกระถางจริง
อ่า
ครับผม
ลงกระถางจริงก็อยู่ในโรงเรือนแบบนี้ไหม
อ่าก็ยังเป็นลำไรก่อน
อืม
นะครับเปลี่ยนเราเราเรียกว่ามันแล้วแต่สถานที่ว่าหรือแล้วแต่อ่าวิธีบางคนก็เปลี่ยนจากถุงนี้ไปอีกถุงหนึ่ง
ครับ ครับ
เป็นสามขั้นตอนแล้วค่อยลงกระถางจริงแต่ของผมใช้ตัวนี้เสร็จปุ๊บแล้วผมไปลงกระถางจริงเลย
ครับ ครับลงกระถางจริงอีกกี่วันถึงจะเก็บเกี่ยวได้
ก็นับไปประมาณ หกเดือนครับพี่สมจิต
หกเดือน
หกเดือนครับ
หกเดือนต้องย้ายไหม
ไม่ต้องครับ
ย้ายไปอยู่โรงอื่นไหม
ไม่ต้องครับอยู่ในที่เดิมเลย
ที่เดิมเลย
ที่เดิมเลยใช่ครับ
อ่าเอางี้ดีกว่าตอนนี้เราเห็นแล้วเนาะวิธีการเพาะปลูกเป็นยังไงแล้วหกเดือนอยากเห็นต้นที่มันเก็บเกี่ยวได้แล้วพาไปดูหน่อย
ได้ครับ ได้ครับเดี๋ยวพาพี่สมจิตไปดู
โรงเรือนเยอะฝั่งไหนโรงเรือนฝั่งไหน
ลงฝั่งนี้เลยครับพี่สมจิตครับโอเคครับผม
อ่ะไป ไปดูดีกว่าครับ